สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอาจารย์กรคุยเรื่องบอลประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับขึ้นเดือนใหม่กันแล้วขอให้เฮงๆกันทุกท่านนะครับวันนี้บอลวันศุกร์แอบมีบอลสักเล็กน้อยนะครับเมื่อวานหายไป1วันนะครับสำหรับอาจารย์กรช่วงนี้ในกลุ่มในลิงก์ description เข้ารัวๆเลยนะครับผมเข้าฟรีดูฟรีได้เลย วันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์กรด้วยนะครับหากชื่นชอบคอนเทนต์ แบบนี้นะครับแล้วอย่าลืมกดลิงก์เข้ากลุ่มใน description ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้เราจะมีบอลวันศุกร์นะครับเตะดึกเลยมานำเสนอ3คู่ด้วยกันนะครับผมยังไงก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย มาเริ่มกันที่คู่แรกประจำวันนี้เลยเราไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบอลคืนวันศุกร์ฟรายบวกทีมอันดับที่9เตะ23นัดมี29คะแนนนะครับเปิดบ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับ2แข่ง23นัดมี53คะแนนนะครับผม ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ head to head ของคู่นี้กันเลยนะครับ10นัดหลังสุดไฟรบวกชนะแค่1เสมอ1นะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะถึง8ครั้งนะครับผม ในฤดูกาลนี้จากการนัดหนึ่งแล้วนะบาเยิร์นชนะ3-0ครับผม ย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกชนะทั้งไปและกลับในลีกนะครับ5-0ในบ้านนะครับแล้วก็ไปเยือน1-0แต่ว่าพลาดท่าแพ้ในบอลถ้วย2-1นะครับ ทีนี้เรามาดูฟอร์ม10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับไฟบวกนะครับ ชนะ2เสมอ4แพ้ถึง4นัดนะครับ7นัดหลังสุดไม่ชนะเลยเสมอ3แพ้ถึง4นัดนะครับนัดล่าสุดแพ้เอาบวก2-1ในยูโรปาลีกก็เสมอลองทั้งไปกับ2นัดนะครับ 2-2 กับ 0-0 เนาะแล้วก็เสมอแฟรงก์เฟิร์ต 3-3 แพ้ดอร์ทมุนด์3-0นะครับ แต่ว่าถ้าฟอร์มในบ้านผมว่าค่อนข้างดีนะสำหรับไฟบวก ซึ่งฤดูกาลนี้ในบ้านแพ้เพียงแค่2นัดเองนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งทีมเยือนนะครับบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มช่วงหลังๆหลุดฟอร์มไปพอสมควรนะครับแต่ว่ากลับมาชนะได้ในนัดล่าสุดนะครับ10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ1แพ้ถึง4นัดนะครับ นัดล่าสุดชนะ RB ไลซิก2-1ก่อนหน้านั้นแพ้โบคุม 3-2 แพ้ลาซิโอ 1-0 แล้วก็แพ้เลเวอร์คูเซ่น3-0นะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อนข้างจะลุ้นแชมป์ยากสำหรับปีนี้นะครับเพราะว่าตามจ่าฝูงถึง8คะแนนเนาะแต่ล่าสุดกำลังใจดีกลับมาเอาชนะได้ในนาทีสุดท้ายโดยแฮร์รี่เคนนะครับ ทีนี้เรามาดู line up ของทั้งสองทีมที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามกันสักหน่อย นะครับทางฝั่งไฟบวกตัวหลักที่เจ็บมีฟิลิปไลฮาร์ดกับเคนเนธชมิดที่ไม่ได้ลงนะครับนอกนั้นจะครบเลยนะครับ สามประตูเป็นโนอาอาทิลโบลูคิเลียนซินดิเลียมัตซิลกินเทอร์มานูเอลกูเดอร์คริสเตียนกุนเทอร์นะครับกองกลางมาซิมิเลียนเอเกสไตน์เมลิโลลิซึโนอัน ลูคัสโฮเลอร์วินเซนโซกิโฟแล้วก็กองหน้าเป็นมิเคลเกโรกิชนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับบาเยิร์นค่อนข้างขาดตัวผู้เล่นเยอะเลยนะครับทั้งกองหลังตัวหลักบัตไทเดลิกนะครับทั้งตัวหลักอีกตัวนะครับมาสลาอุยรวมทั้งคิงลี่โคมันนะครับจะไม่มีชื่อในวันนี้นะครับ ดังนั้นผู้เล่น 11 ตัวจริงของบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นผู้รักษาประตูมานูเอล นอยเออร์กองหลังโยชัวคิมมิชเอริกไดเออร์คิมมินแจ ราฟาเอลเกเรโรนะครับกองกลางอเล็กซานดราฟาบโลวิชเลออนโกเลสกาโทมัสมุลเลอร์ ยามามูเซียล่า เลรอยซาเน่และกองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ด้วยสนนราคานะครับสำหรับคู่นี้บาเยิร์นมิวนิกถือไม้กั้นอยู่ที่ 1.25 นะครับผม โดยต้องยอมรับนะครับว่าไฟบวกเป็นรองในทุกๆด้านก็จริงนะครับ อันดับก็ต่ำกว่าฟอร์มก็หลังๆก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่อย่างน้อยๆนัดนี้ได้เล่นในบ้านตัวเอง ผมว่าดูดีเลย เพราะว่าดูจากฟอร์มในบ้าน 10 นัดหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวนะครับ โอกาสแพ้ค่อนข้างยากนะครับ ไฟบวกแข็งมากในบ้าน น่าจะยันบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนที่ฟอร์มกระท่อนกระแท่น และกำลังใจค่อนข้างออกนะครับ ตอนนี้สำหรับผมว่าไหวนะครับ อย่างมากก็คง อาจจะแพ้แค่เฉียดๆนะครับ ลูกเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ หรือยันเสมอได้เลย ดังนั้นลองฝั่งไฟบวกค่อนข้างดูดีกว่านะครับ ดังนั้นคู่นี้ ไฟบวกเปิดบ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกโดยที่ฝั่งบาเยิร์นถือไม้กั้นอยู่ที่ 1.25 อาจารย์กรคุยเรื่องบอลแนะนำให้ถือ ลองเชียร์เจ้าบ้านไม่แพ้ขาด อย่างมากอาจเสมอได้ ลุ้นฝ่ายบวกดูดีกว่าจะไป มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับ ไปที่ศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีลาซิโอ ทีมอันดับที่ 8 ของตารางแข่ง 26 นัดมี 40 คะแนนนะครับ เปิดลังสตาดิโอโอลิมปิโกต้อนรับเอซีมิลานทีมอันดับที่ 3 แข่ง 26 นัดมี 53 คะแนนนะครับผม ฟอร์ม Head to Head 10 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับ ทางฝั่งลาซิโอชนะไป 3 นัดนะครับ เสมอกัน 0 นัด แล้วก็เอซีมิลานชนะ 7 นัด คู่นี้ออกชนะแพ้กันเลยนะครับผม ฤดูกาลนี้พบกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บ้านเอซีมิลานเอซีมิลานชนะ2-0นะครับฤดูกาลที่แล้วผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ บ้านเอซีมิลาน 2-0 นะครับ แต่ว่าบ้านลาซิโอ 4-0 เลยทีเดียว มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับของทางลาซิโอนะ 10 นัดหลังสุดชนะ 5 นัดเสมอ 1 แพ้ถึง 4 นัดนะครับ โดยนัดล่าสุดแพ้ในเกมเยือนกับฟิออเรนติน่า2-1 นะครับ ชนะโตริโน่2-0 นะครับ แพ้คาบ้านให้กับโบโลญญา 2-1 นะครับ แล้วก็ชนะบาเยิร์นมิวนิก1-0 ในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับผม ฟอร์มในบ้านของลาซิโอนัดล่าสุดคือแพ้นะครับให้กับโบโลญญาแต่ก่อนหน้านั้นชนะรัวๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งทีมเยือน เอซีมิลานนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 สังเกตได้ว่าฟอร์มทั้งคู่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะครับเอซีมิลานนัดล่าสุดเสมออตาลันตามา1-1 นะครับ ในศึก ยูโรปาลีกไปแพ้แลนส์3-2 นะครับนัดนี้ค่อนข้างสนุกเลย แล้วก็ก่อนหน้านั้นแพ้ FC มอนซ่าในเกมเยือน2-4 ชนะแลนส์ 3-0 นะครับ ชนะนาโปลี 1-0 เกมเยือน นะครับสำหรับเอซีมิลานในช่วงหลังๆเกมเยือนค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับในลีก ทีนี้เรามาดู line up นักเตะของทั้งสองฝั่งนะครับลาซิโอจะขาดปาติกนะครับกองหลังแล้วก็นิโคโลโลเวล่าตัวหลักนะครับ ดังนั้นตัวจริงจะเป็นอีวานโปเลเวลเป็นผู้รักษาประตูนะครับมานูเอลลาซาลีนิโคโลกาซาเล่อเลซิโอโรมันโยลีเอซิสมูไซ กองกลางเป็นมาเตโอเกนดูซี่ดานิโลคาตาลีหลุยอันเบโตกุสตาฟอิซักเซนชิโรอิโมบิเล่แล้วก็เฟลิเป้แอนเดอร์สันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนจะอดใช้งานลูก้าโยวิชกองหน้าที่ 17 นัดล่าสุดยิง 5 ประตูนะครับแล้วก็กองกลางทอมัสโซโปเบกานะครับ นั้นตัวหลักผู้รักษาประตูที่ได้ลงสนามนะครับเป็นไมค์เมนยองกองหลักเป็นอเล็กซานโดฟอเรนซีมาลิกเจียวนะครับมาเตโอกับเบียเตโอแอร์นันเดส เตียนี่ไรเดอร์อิสมาเอลเบนนาเซอร์ลูเบนลอฟตันชิก แล้วก็แผงรุกเป็นคริสเตียนพูลิซิตโอลิเวียชิลูแล้วก็ลาเฟลเลเอานะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับลาซิโอผลงานช่วงหลังขาดความสม่ำเสมอนะครับไม่ชนะในบ้านมา 2-3 นัดติดต่อกันละ แต่ในขณะทีมเยือนเอซีมิลานฟอร์มนอกบ้าน 5 เกมหลังพวกเขาคว้าชัยไปได้ 3 นะครับแต่นัดล่าสุดพลาดท่าแพ้นะครับ โดยกลางสัปดาห์หน้าจะมีเกมฟุตบอลทั่วยุโรปกันทั้งคู่นะครับค่อนข้างที่จะศึกหนักกันเลยดังนั้นนัดนี้เรทราคาไม้กั้นที่ออกมาให้ทางฝั่งเอซีมิลานมาถือที่ 0.25 นะครับ แนะนำว่า ให้ถือฝั่งเจ้าบ้านน่าจะได้ลุ้นกว่าเพราะเกมนี้ศึกบิ๊กแมตช์เหมือนกันฟอร์มรุ่นดอนนะครับลาซิโอแต่ว่าในบ้านตัวเองคงไม่พลาดท่าอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดของฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันนะครับดังนั้นพอมาฤดูกาลนี้ผมเลยคิดว่า น่าจะบ้านใครบ้านมันเช่นเดียวกันแต่ฟอร์มไม่น่าจะข่มกันมากนะครับลาซิโอเจ้าบ้านน่าจะยันไหวผมว่าจบเสมอครับคู่นี้ดังนั้นสำหรับคู่นี้ลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับเอซีมิลานอาจารย์กรคุยเรื่องบอลแนะนำให้เชียร์ฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอมั่นใจกว่าอย่างน้อยๆเสมอ เพอเบียดเอาชนะในบ้านตัวเองได้อย่างสบายๆผมว่ายังไงคู่นี้ก็ขอเลือกเชียร์ลาซิโอ จะไป มาต่อที่คู่ที่ 3 ประจำวันนี้นะครับ ย้ายกันไปที่ฝรั่งเศสนะครับศึกลีกเอิงโมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอันนี้ค่อนข้างดับบี้แมตช์เลย โมนาโกทีมอันดับที่ 3 นะครับแข่ง 23 นัดมี 41 คะแนนเปิดบ้านต้อนรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแข่ง 23 นัดมี 54 คะแนนอยู่อันดับ 1 ของตารางนะครับ สถิติพบกันล่าสุด 10 นัดของคู่นี้นะครับโมนาโกชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับสูสีเลยแบ่งเป็นครึ่งๆเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้นัดล่าสุดปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ 5-2 นะครับ ในเกมนัดเหย้าของทางฝั่งปารีสนะครับฤดูกาลที่แล้วโมนาโกชนะ 3-1 ในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ ปารีสเสมอในบ้านตัวเอง 1-1 นะครับ2ฤดูกาลก่อนหน้าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับบ้านใครบ้านมันบ้านโมนาโกโมนาโกชนะ 3-0 นะครับแต่บ้านปารีสปารีสชนะ 2-0 นะครับคู่นี้สูสีมากฟอร์มค่อนข้างจะกินกันไม่ลงนะครับสำหรับคู่นี้ผลการแข่งขันโมนาโก 10 นัดล่าสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 4-4-2 เลยนะครับ โฟกัสที่ 5 นัดหลังสุดละกันชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดไปเยือนลองชนะ 3-2 นะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้คาบ้านให้กับตูลูส 2-1 นะครับ ไปเยือนนี้ชนะ 3-2 นะครับ ในศึกเฟรนช์คัพเสมอ FC ลูอองนอกบ้านนะครับ ทีมจาก ดิวิชั่น 3 นะครับ แล้วก็ไปแพ้จุดโทษนะครับ ค่อนข้างฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโมนาโกช่วงนี้ ส่วนทางนี้ปารีสนะครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 2 ฟอร์มดีมากเลยนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอแรน 1-1 นะครับ ได้จุดโทษช่วยชีวิตนาทีสุดท้ายเนาะ ก่อนหน้านั้นชนะลอง 2-0 เกมเยือนนะครับ ก่อนหน้านี้เกมเหย้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ นัดแรกเอาชนะเรอัลโซเซดัดมา 2-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นชนะลิว 3-1 แล้วก็ชนะบรสในศึกเฟรนช์คัพ 3-1 เช่นเดียวกันนะครับ โดยเกมเยือน ก็ชนะรวดเหมือนกันนะครับ 4 นัดหลังสุดเนาะ ทางฝั่งปารีสฟอร์มค่อนข้าง ไว้ใจได้นะครับ สถิติคู่นี้เอาจริงๆแล้วค่อนข้างจะเป็นฝั่งบ้านใครบ้านมันพอสมควรนะครับ แต่ว่าด้วยฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยทางปารีสดูจะค่อนข้าง แข็งกว่าเบาๆเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ line up ดีกว่านะครับ ทางฝั่งโมนาโกจะไม่ได้ใช้บิลเอมโบโลนะครับ ไม่ได้ใช้งานยาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไคโอโลเอลิเก้นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นฟิลิปโคน ดิโลเคเลอร์ กิโมมาริปาน โมฮัมเหม็ดซาลิซู คาสุมคอสตาร่านะครับ กองกลางเคปินเคียต้า ยูซุฟโฟฟาน่า โมฮัมเหม็ดกามารา แผงรุกเป็นทาคุมิ มินามิโน อเล็กซานเดอร์โกโลวิน แล้วก็วิซัมเบนเยเดอร์นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ จะอดใช้งานมีกลานสคิเนียที่เป็นตัวหลักนะครับ นอกนั้นจะมากันครบเลย ผู้รักษาประตูเป็นจารุจิ ดอนมารุน่า กองหลังอาซับ ฮาคิมี ดานิโล เปเรล่า เบโรโด ลูกา เอร์นันเดสนะครับ แผงกลางเป็นมานูเอล กาเต้ ลีคังอิน วิตินยา แผงรุกอุสมัน เดมเบเล่ แล้วก็โคโลโมเดอานี แล้วก็ต่อด้วยคิเลียน อัมบัปเป้นะครับ บอลคู่ใหญ่ลีกฝรั่งเศสน่าสนใจอยู่นะครับคู่นี้ เพราะว่าเป็นทีมอันดับ 3 กับอันดับ 1 เจอกัน ดังนั้นนัดนี้ถ้าทีมอันดับ 1 อย่างปารีสชนะก็จะฉีกห่างออกไปพอสมควรทำให้ จะไปโฟกัสที่บอลถ้วยใหญ่ยุโรปที่ตั้งใจไว้ได้นะครับ ทางนี้โมนาโกเจ้าบ้าน 5 เกมหลังสุดยังขึ้นขึ้นลงลงชนะเสมอแพ้ไปในฟอร์มที่ ไม่ใช่แค่ 5 นัดครับเพราะว่า10 นัดหลังสุดเลยด้วยซ้ำ นั้นในลีกก็ ยังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ไม่นอนหลุดในเกมบอลถ้วยด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมง ล่าสุดฟอร์มดีมากเลยนะครับ ที่ผมให้สังเกตก็คือ 10 นัดหลังสุด ชนะไปถึง 8 นะครับ แต่ถ้ามองที่ เกมเยือนอย่างเดียว 10 นัดก็ชนะ 7 นะครับ มองถึงชัยชนะได้มากกว่านะครับผม ดังนั้นสนนราคาคู่นี้ที่ไม้กั้นฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงมาถืออยู่ที่ 0.5 ไม้กั้น ไม่ได้มากเกินไป ทางฝั่งโมนาโกเจ้าบ้านมีปัญหาเกมรับพอสมควร ปารีสค่อนข้างผูกขาดชัยชนะในปีนี้ได้ น่าจะล้างอาถรรพ์ การแพ้ชนะบ้านใครบ้านมันได้ในฤดูกาลนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ โมนาโกเปิดบ้านต้อนรับปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสแซงต์แชร์แมงถือไม้ก้านอยู่ที่ 0.5 อาจารย์กรคุยเรื่องบอลแนะนำให้เชียร์ฝั่งทีมเยือน 0.5 ได้ลุ้นกินเต็มกว่าสบายๆคู่นี้ขอเลือกเชียร์ฝั่งทีมเยือนครับจัดไป จบไปแล้วนะครับ3คู่ประจำวันนี้วันศุกร์นะครับบอลค่อนข้างน้อยดังนั้น เราเลยหยิบยกกันไปแค่นี้นะครับถ้าใช่ถ้าชอบตามไปได้เลยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ชอบเห็นแล้วขัดตาขัดใจแนะนำลองพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ยังไงก็ติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์กรคุยเรื่องบอลเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มานำเสนอกับทุกท่านนะครับผมแต่ที่สำคัญอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มฟรี VIP ได้เลยในลิงก์ใน description นะครับแจก VIP ฟรีทุกวันตามกันได้เข้าแม่นๆแน่นอนก่อนบอลเตะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเอาไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ